วันนี้เพิ่นมาสั่นตอก
ทีมงานพ่อหนุนเด้อครับ
บ่เห็นบ่เห็น
ผมก็เป็นผู้ดังเนาะ
ลบ
มันอาบน้ำ คือบ่มีแนว
ขยัน
มาได้ไง
สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนทุกคนจ้า
ครับสวัสดีครับวันนี้
วันนี้เพิ่นมาสั่นตอก
ทีมงานพ่อหนุนเด้อครับ
แต่ว่าพูดเพิ่นได้หลายอยู่เพิ่นคั่วอยู่ทางพุ่นเนาะ
ครับผม
จะเป็นแท็ก
กำลังสิคั่วหนูสู่กันกิน
เพิ่นคั่วหนูคั่วใส่
คั่วใส่อ้อมใส่อ้อมใส่หนู
อ้อมใส่หนู
แต่ว่าจะถิ่มหัวเด้อพาเครื่องนี่แน่
ของกล้วยทองของมัน
ของหางเด้อครับ
ของไทยเฮานี่แหละครับ
มีแต่ของแท้
อยู่น้ำพ่องกับมี
ว่ากินจุ่มมันน่ะ
ตีนจุ่มแล้วละหังมัก
จุ่มละหังจังครับพ่อ แม่น โทษเด้อครับมื้อนี้มันเป็นไดล่ะ
มันดีใจ
ทั้งถึงมันล้มแห้งโพด ได้มาดังไปทางใต้เด้อครับพี่น้อง
เพิ่นกำลังอั่นตำเครื่องใส่ผู้คั่วกับคั่วจ้ะ
ต้อง
โอ้อยู่ทาง
ไปเบิ่ง
บ่ทันได้กินข้าวกินน้ำอยู่เดี๋ยวอีกจักหน่อยจัง
กับพื้นที่
สิได้อยู่ได้กินนำกันเด้อครับพี่น้อง
แถวบ้านมีคันหนึ่ง
กำลังการอยู่ว่า เบิ่งแล้วว่า
มันจะเป็นตัวกลางไหม
อันนี้มีแตาใส่เห็นบ่เนื้อตัวใส่น้ำ
ตัวเครื่อง
ตัวใส่น้ำ
แมน
เพราะว่าคนหลายอย่างบ่อิ่มกัน
เพราะว่าอี300ก็มีแต่ว่าเขาบอกมาว่ามันลง
กลัวแต่เครื่องใน
ตัวป่ะ
ยิ่งหนูใดก็บ่ได้กินโตว่าติกินแต่เครื่องใน
เขาบ่เสียดิ
คัน
ไอ้แตกไปไถเขายาไปไถให้ มันสิกินบ่ได้ไถ
กันเฮ็ดแนวกิน
ไป
คนผู้นี้สิคนบ่ใหญ่ดอกนานสีแดงจังน้อย
จะบอกว่ากันหลาย
ดำๆสูง
มันนี่เป็นคล้ายๆแบบ
ไงจ้ะ
แล้วมัน
ขึ้นฐานแล้วเด้บัดนี้
พูดนะคุกเอ้ยเจ้าคือเขาไปไก่ไฟแต่ลมใส่ไฟดิ
บ่ลงดอก
เอาผมก็เป็นผู้ดังเนาะ
คนดังว่าติ
มันเป็นแต่
เป็นคนดังเป็นตาเสีย
มันดังแบบพวกเขาที่คนดัง
พี่น้อง
อาจารย์
ครับผม
เอาหนูว่า ลูกคนจักสองตัวกันนะ
ได้เยอะได้เยอะ
เป็นไหนหมันคักบ่
เอาถุงเบาทั้งสองคน
มาคือวางสั่น
ลมมันลมอยากเสียสายตา
เออ
เพื่อนชนะผมอยู่บนในตัวนึงผมไม่ได้
โอ้
พูดต่อผม
เอา
ฟันได้หอดฟ้า
แต่ผมอยู่ฝั่งนี้ผมจะชี้อยู่
ผมว่าสาม
คู่ไปชนะอ๋อคู่ไปชนะ
อาจารย์
ยอมอยู่ดอกครับยอม
ไปสั่นตอกนี่ล่ะ
กบบ่ได้เด้อกบ12
3 6 7-8 คน
ครบได้12แล้วแต่ติด
เพิ่นมาอาจารย์ว่ามื้อนี้บ่หมานว่าติ
บ่หมานมันล้ม
มันอาบน้ำเย็นแล้วเพิ่นละเนาะสบายแล้ว
นี่ก็ยังว่าบักเข้มมัน
เยี่ยมมันกูลงกระลงไปน้ำว่ะ
ไอ้มากกาฬสินธุ์ว่ามันได้แค่
จุงกันหมดเลยครับ มา
มันล้มหลายมันล้มแห้ง
อาจารย์ไปพิงไฟสตี้ยานด่าง
บ่ปันได้ดอกสู่ตายอยู่
<laughs> สู่ตายอยู่นะ พ่อครัวกำลังค้น
พอครัวกำลังค้นพอดีแล้วไม่กิน
เออ
ว่าเดียวหนูแถวอ้อมหนู ญาติบ่ได้กินไหม
มื้อนี้ว่า ผู้ใดมารุ่นลกเองเด้อเพิ่นนะ
ว่าสิว่าผู้ใดหามาลงเองแล้ว
เออ อยากมารุ่นหมู่เนาะว่าติ
บ่แม่นดอกอาจารย์เอาไปหมดแล้วมื้อนั้น
บ่ดอก
อาจารย์น้ำขึ้นบักลายแม่
น้ำขึ้น
น้ำมันขึ้นเพิ่น
เดี๋ยวให้เดียวนี่พี่แม่ผมลงไปไหม
เพิ่นตันน้ำเพิ่นตันน้ำ
มื้อนี้บ่หมัน
เดี๋ยว
มื้อนี้บ่
มันแม่โดดอยู่บัดนั้น
เอาปลาแดกออกให้จันนะ ปลาแดกออกให้จันนะ
ให้จานบ่
แม่นแม่นมันเหนียว
เขาจะได้กินเขาบ่ปีนี่
กิน
กล้องเขาลงมาเหมือนบ่ที่แท้รถ
เบิดเลยครับที่เด็ด
เอา
นี่เด้พ่อใหญ่กองเขา
ก็เขาพ่อ
เราอยากกินข้าว
เราบุยบุยบุยบัดนี้เราอยากกินข้าวแห้ง
เราอยากกินข้าวแห้ง
แข็งแข็งเลย
มันคือบ่มีแนว
โอ้คือเลี้ยงด้วยมือแท้
เนาะมันไม่จับ
เขา
ก็ได้
เจ้าสิจกไปใส่เพิ่นมีกองเขาหลายกองอยู่
นี่เพียหลายกองอยู่
บ่ต้องจกก็ได้เพิ่นเจ้าก็เอาไปขังพ่อใหญ่นั่นเออ
กินแล้วอิ่มแล้วก็แล้วเฮา
ข่อยกับเจ้าขันมาน้ำกันบ่รุ่นนี่เจ้าบ่ต้องไปห่างข่อยกับเจ้านี่พาไปยามของเขาเองเลย
มาท้ามือเนี่ย
จอบร้อยอ่ะ
เอา
ตักใส่จานเด้อ
ข่อยสิไปห่างเลยก็บ่เห็นหูไม่จะว่าทางหนูอยู่ไส
นั่นแหละคือการเดี๋ยวนี้บ่เห็นเลย
เออ
บ่เห็นทางหนูที่เขาบอกว่านี่ทางหนู
เออ
ชื่อพระกระเดา
เขาว่านี่ทางหนูมันบ่แต่เจ้าบ่เห็นบ่
บ่เดี๋ยว
ให้เขาไปห่างเลยข่อยกับเจ้านี่ไปยามน้ำก้น
กินข้าวพ่อใหญ่อย่าเว้า
เข้ามาบาทที่น่ะเอา
เออ
เอาเลย
ไปพ่อ
อันนี้เป็นคู่กัน
บ่ยาวมาทางผีเนาะทางผียังบ่มีคู่ขัน
ไป
เออ
น้ำมาแกงกันดีไปแล้วคุณ
มาเด้อพี่น้องเขาเจ้าเอิ้นยังเอาขว
กินเขากินน้ำก็ขัวหนูบัด
ขวเด้อกว่าติ
ขัวเด้อขัวเด้อ
ขวเด้อขวเด้อ
วิญญาณไก่
มันสมาแซ่บคักแท้บาดนี่
เอาเขามาใส่ซะ
จานทง มาบัดนี้
มาแม่นเกี่ยวออกเกี่ยว
เออจังซี่ล่ะ
คนผู้ให้บ่กล้ากินตัวเขาแม่รุ่นรุ่นแย่งมึงเขาแล้วคนผู้ให้สิกล้ากินบ่เพิ่น
ขอเพิ่นหอมหอมเด้
เขาเพิ่นนั่นแหล้ว
เอาหอมอยู่ติ
เอาอันพี่ไก่บ่ครับแม่
แม่น
อันปีหมูมาแม่พันเดียวกันบ่
แม่น
ป้าตัว
เอา
ผมถามว่ามีเขาเอาเขาปลูกบ่ซั่นเด้เดี๋ยวนี้
มันหยาหลายมันบ่เป็นตาเอา
บ่เกี่ยวกับหญ้าดอกเอา
ไว้เบิ่งหยาหยาปงแขนพุ่นน่ะ
ป้าเด้อคนผู้ให้บ่ได้กิน
มาเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้
เออ
เอาบักเตียง
เดี๋ยวพี่เอิ้นน้องเขาบัดนี้
เอื้อนเมิดทุกผู้ทุกคนเด้อครับยัดมามาเพื่อนเอ้ย
ห่อแห้งๆก็นั้น
มายัด
เอิ้นสุดใจได้พ่อใหญ่
สุดใจ ต้นเลยต้นเอ็มเอ็ม
เอากินพ่อใหญ่บันเอ้าเพิ่นสิว่าทางนั้นเป็นอีหยังเพิ่นสิว่า
เขาเจ้ามาอันแง่หนูมายิงหนู
สั่น
แง่หนู
ทีมงานอาจารย์กองหนุนเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้
นี่ละพูดละซ่อนนี่ละ
เออ ไปหน้าสุคนสุคนจ้ะ
ถือไว้
โอ้คือถือคักแท้
บ่ทันได้หนูอยู่หัวก็ได้20ตัวเด้อครับพี่น้อง
มองว่าง
อย่ามาเอื้อ
บ่มี
ลงไปเนี่ย
แซ่บคือเขาได้มื้อนี้
เอาพอเต็มมาบ่วะ
บ่มาเลยมื้อ
มาเด้อพอเต็ม
น้อย ครับ ก็กินข้าวจะปิกก่อน
เอาไปเรื่อยทางผมหน้าเอาแล้วที่ครบ
เข้าไป
เอาแล้ว
โอเคแล้ว
เป็นไงเป็นไงแซ่บบ่เดี๋ยวนี้
เอานี่เด้อ
บ่ได้จะกดแน่เดี๋ยวนี้
บอกว่าได้
ปานนี้บ่แซ่บ
บอกว่าได้ บอกว่าได้จับ
แซ่บหลาย
เฮาเถาเขาไปใส่บ่วงรถ
น้อยฝากไปทางพี่ลุงจักสองปิก
พอแล้วพอแล้ว
โอ้มันบ่ทันเบิด
เอาขึ้นไป
เอาไปทางพุ่นเลยไปทางพุ่นเลย
แม่นบ่
เฮียน
แต่ของมันเขาอยู่
โอ้ยไปเด้อนะ
เห็นแต่ใส่รถเขาไปจำน้ำก้น
อันนี้นี่สิพยายามอยู่นี่
ไปทำร่มก่อน
บ้านบ่มันแลนอยู่มั้ยอยู่ให้นั่น
ไม่ค่อยเกี่ยวบ่วงชิ้นไปสามนี่น่านไหม
หมูถูกคู่
เอาอยู่ เป่าแล้วกินบก่อนเด้อ
มันไปจมเพื่อดอกแกเขาเกิดพยายามเลยล่ะ
ได้พ่อถือว่ากบถึงแล้วมั้ยจ้ะ
บ่ผมบ่เป็นซั่นหรอกพ่อผมอยากให้ ลูกหลานเฮาหรือว่าพี่น้องเฮามาหาผมมาจากคนไกลผมอยากให้ได้หลายดิ
ก็ได้กินยาไป
บ่เป็นคือผู้อื่น
เอาหน่วยเพชรบ่ได้
เพิ่นคนหนุ่มเพิ่นคือสิบ่หนาวคือผู้เฒ่าเนาะผู้เฒ่าได้นั่งเฝ้ากองไฟ
ผู้เฒ่าแล้วยังบ่หนาวคนหนุ่มน่ะบ่หนาว
เบื่อน่ะ
นี่เดี๋ยวจ้า
ผู้เฒ่าได้นั่งเฝ้ากองไฟ
เขาบ่น่านั่งเลยตอนเขาย่างเขาอุ่น
เพราะอุ่นเด้บัดนั่งที่โอ้ย
ตอนยัง
ว่าสิซักว่ะ
อย่าให้อย่าให้
นั่งเฮ็ดหยังพากันนั่งเฮ็ดหยัง
มันนั่งเด้มันล่มแหม
มันล่มแม่เนาะ
มันกลับอยู่
หนีมาเลยครับ
ล่มก็ล่มปวดเลย งวกซ้ายงวกขวาเอ้าไอ้พ่านเสียไปใช้งวกขึ้นมาอย่างนึงอยู่พี่เอา
ยังว่าพยายามว่างยังว่า โอ้ยติดตันลบแห้ง
ตอนเดือดใจแห้ง
ว่าจะเกิดต้นไม้ห้องมันเนาะ
หนูตัวนึงยิ่งแล้ว รุดไหมโอ้ยหามไงยางโซ่ซักโซ่เซ่ไปวันนี้โอ้ยมีจัดเลย
อย่าไปกิน วันพอได้ สด โกโกโก
กินหอด
บ่ได้
ตอนนี้ผมมีแค่
แต่เพื่อเขา
แลนไหม
แต่เพื่อเขาแต่พ่อปอม
ใช่ครับผม
พูดไม่ได้เลย
เขากำลังเต็มปากอยู่
เขาก็ต้องเตรียมปากว่าเขาไป
สิคืออยู่มันโให้กบันเฮียอยู่
ใช่วันนี้มันต้องเผื่อมันแดงขึ้นเนาะ
อาทิตย์นึงบอกอยู่เดี๋ยวน้ำมันเท้าอยู่ยัง
เอาบอกให้ของลงทงเห็นไหม
ถ้ากันมากินข้าวเด้อครัวเด้อเพิ่นเอิ้นครัวเด้อเด้
ขวดเดือกขวดเดือกนี่แหละขวดเดือกอะ
ครัวเด้อกิรีปัญหา6 ทุ่มแล้วบ่
สองให้จะนี่เฮาได้
5 ทุ่มแล้วเนาะ
ได้หมองใส่ก็ไผ่ไม่อยาก ใส่ก็ไผ่มองให้นั่น เดี๋ยวซุ่มในลาย
เด็กตัวใดยังคักเขาเอื้อนบักกัวเด็ก
ตัวได้แซ่บ
เขาไปซุ่มมันรุ่น
เนาะพ่อ
ตัวนี่เลย6 ตัว
นี่ให้หน้าได้หกตัว
มันบ่ได้เข้าหอดปลา
ที่
มันง่ายเดียว
บางยากลางตอกถึงมันบานเพอเวอร์มันก็ยังนี้เลย
บ่ได้สั่น
บ่ได้สั่นเลยมันยังนี้ไหม
บ่มีโอกาสครับเจ้าเลยไปหากันไปใส่หัวเนาะ หรือเป็นคนต้นนั้นนี่ข่อยก็ได้
เสียงล่มเสียงตอก
ทั้งเสียงนกเอี้ยงทั้งเสียงลมทั้งเสียงนกเอี้ยงทั้ง
ได้ย่างอ้อม
มันกวมไปพุ่นมันอยู่ช่องมันก็ครับเนาะ
วาง
ผมมาแล้วเสียงนกเอี้ยงแตกมาหาผมกับ
ก็มาหาข่อยก็บางตัว
เพราะว่าข้าวเสียงบอกกันอ้อมแอมอ้อมแอม
ผู้ใดบ่กินก็สร้างแม่มน่ะมันเปิดกินใช่ไหม
ยังมันว่าบังแน่อยู่
อันนี้ว่าอันมาใกล้กันก็สิมายามดูอยู่นี่
โอ้ยมันบ่ไกลดอก
มันบ่ไกลเกินกูเห็นกัน
มันใส่หัวได้ข่อยก็ได้
มายามอยู่บ่เท่า
ว่า
บ่บูแล้วน้ำไหล
อันนี้ขามสองจังหวัดคนนี้นี่
ไม่หรอกนี่หนักว่ะไอ้ย่างไปป้าคุย
โอ้พออยู่อุดรบ่
อุดรคนนี้มาแต่อุดร
ป้าฮอดอุดรหมดดิ
กุมภาวาพุ่นล่ะ
ผมว่าถึงไม่กลับ
เหยียบถ้วย
อันพี่น้องอยู่กุมภาวา
ว่ามันอยู่อันข่อยก็ว่าอยู่กันกับอันหมู่
น้ำมัน
หมู่อาจารย์นั่นหมู่นี่แหม
มาซุ่มมา
ออกจากตอนนั้นไปอีก60 โลครับ
60 70บุ
60กว่า
อยู่ไสก็สร้างหัวมันก็ไปฮอดกันได้คือเก่าล่ะ
มากันได้คือ
ตอน
ไปอยากหัวเนาะ
สดคำใหญ่จะสดคำน้อย
อะไรมันค่าเขียว
ผู้เฒ่าแขวว่าดี
ว่าเป็นแต่ให้กินได้ตับ
แต่ว่าเจ้าสิมันอายข่อยอยู่ดิ
โอ้ย
เกลียด
ไม่ได้ดอกหัวหงอกซื่อ
มาเจ้าอยู่เปียว
เดี๋ยวกินเขายิ้มสักวันยังคุยกัน เดี๋ยวพ่อถามอายุ
เออสิกินเขาว่าแซ่บ
ก็ว่าเจ้ามันอายข่อยแต่แน่นอนเลยจะว่าน้องเด้อข่อยก็ตื่นเด้อปะ
หัวหงอกก็เชื่อ
พอปลอมได้เงินผู้เฒ่าไป
บ่
บ่ทันได้อยู่ เจ้าได้ไป
ได้2 ปี
โอ้ยข่อยว่าแล้วตัว
เกิด07ป่ะพอ
แม่น
พร้อมกันกับเขาเลยละกันวางเหมือน
เขาว่าทันได้อยู่น่ะ
ไว้ปลอมปีหน้า
มาข่อยจักร้อยนะ
เบิดแล้ว
แต่ว่าปีหน้าข่อยยังสิได้ปะนะ
นี่จะได้บ่ได้สิ
มันน่าบอกไม่ยากมันสด
เบิดทางข่อยจะเอิ้นเจ้าอายแต่ข่อยเบิ่งคนก็ออกเลยล่ะ
อยู่
เป็นน้องเจ้า2 ปี
พากันแสบคักเนาะ <laughs> มีอิ่มซิมอยู่
เสียงสดน้ำนี่
อันนี้ลูกหลาน
ไข่ตัวมันบ่ถอยหนักตำรวจ
ได้รับขอเขาไป
ทั้งนี้กินตะตอนวะน้ำบ่สดวะ
เด้
เขาไปเนี่ย
เอาเขาไม่แน่ทั้งหมดเลยติ
กล้องนี้ยังหลายบ่คันพ่อใหญ่
เขาเบิดบ่
อันนี้เขา
โอละนอแล้วเบิดเศร้ารถเดี๋ยว
เห็นห้อยเห็นห้อยหนูบ่ไง
เขาออกกันเด้บ้านหน่อยเขาลุก
ว่าได้ไอ้มันลูกหลานหน่อยฮะ
เขาเบิดกล้อง
เออมันก็สั่นแหละ
ก็เจ้าบอกเขาลุกแล้วเขาต้องลุก
ปาด
บ่ได้ก็ให้กินน้ำแหน่หวานนี่นะ เนาะเห็นแล้วบ่ได้กินน้ำ
ว่าหนูบ่ได้ยิงน้ำมูกกินน้ำแน่
กินน้ำแหน่ มานำกันมาแต่ไกล
ดีเลยวะ
มาแต่ไกลอยู่เด้นี่มัน คันบ่กินก็สิขี่รถเมียตันเดียวมันบ่
เจ้าจะไปบอกว่าสั่น
บ่
เมื่อหัวเลย นั่นบกเลย
เดี๋ยวนี้มาหาใส่กันน้ำกันนี่แต่ตุ้มอื่นมากเขาหาไปหามัน
เกิดมาเป็นคนลูกอีสานเจ้าไปกินสั่นได้บ่ได้ก็สร้างดอก
กินน้ำกันเลยเนาะ
ในบ้านซ้ำเด้ ได้ถือว่ากำไร เราตะได้มาแล้วนะครับอิ่ม บ้านเฮามันยาก
มันนี่คือไปห่างหนูถือวะอยู่นี่ห่างจังไดก็บ่ถึงเดียวเด้
บ่วงเพิ่นบ่คือบ่วงเฮาพ่อใหญ่
บ่วงไหนวะ
สายดีดสายหยังบ่
บ่ในน้ำมันเที่ยวไปในน้ำมันลอยไปมันถือว่าดี
ใส่หอนในน้ำเลย
ไปหอนในน้ำ
ว่าอยู่กูพูดแบบจะถามอยู่พยายามเพราะมันพยายามบวงนะจะใช้เอาปลา
ไปเบื้องหลังนึงเอา
โอ้ย
ไม่รู้มันใช่น้ำ
ตาม
ใส่บ่วง
ใส่บ่วงในน้ำยังถืออยู่ติ
ใส่บ่วงในน้ำยังถือเลยเนาะมันลอยไปถือพอดี
เฮ้ยบ่แปลกหรอกตอนนั้น
ข้อยก็แปลก
นกเจ้าเนี่ยเขาบ่วง นกเจ้าเนี่ยเขาบ่วงเลยยากมากกับตอนนั้นวัวแมงกับคนนั้น
หลานมันมาแม่มันมาแม่หลานแม่มันมามันเอาตัวหนูสดๆมาแม่ว่าขังเหมือนในกรงมันเอามาได้ยังไงถึงนี้เนี่ย
เดี๋ยวเราจะลงเจ้าเต้า
เจ้าข่อยบ่จักไง
โน่บ่วงสร้างนี่เต้าก็ถือ
แต่แม่มันถือบ่ถึงแล้วข่อยว่าบ่หังเด้
นกเจ้าแม่มันได้ไปหัว
แม่นปะ
บ่วงเนี่ย
เขาเห็นอยู่เขาสั่นดอกมัน
เพิ่นห่างอยู่บ่ถึงเนาะ
แต่เต็มที่ไปสั่นตอก ลอกบ่วงผมเรือนในน้ำ
นี่ปลาผือยังไปเห็นพอดี
ไปยัง
มันเต้าเขาตอก
อาจารย์เอาปิดคลิปจักบาทไหม
เพิ่นก็รู้อีสาน 100% กันนี่ก็ห่างเลยก็บ่ถึงเทื่ออยู่ก็ได้ เจ้าบ่หลานข่อยมาห่างถือคัก
เออ
ที่นายังไม่มาได้เนาะพี่น้อง
พ่อใหญ่พ่อใหญ่ไว้หนา
เป็นได้แซ่บบ่เดี๋ยวนี้
แซ่บ
ให้กินน้ำแน่
โอ้พี่น้องหลายมัน เลย
เอาครับผมมื้อนี้ก็
ครับที่ไปบอก
มีอาจารย์ของหนุนด้วยครับสวัสดีครับอาจารย์ของหนุน
ครับโอ้ย
กินข้าวนำกันจนว่าอิ่ม
กินข้าวนำกันบ่เห็นบางผู้เดียวนี่ก็จะบ่เห็น
กินหมดข้าขังเดียว
แม่พี่ลาน้องตัว
แม่เอาใส่ว่า
หยุดว่าเรื่องรถลาพี่ลาน้อง
นี่แหละครับก็ เพิ่นก็เจ้าก็มาหาอยู่หากินคือกันเด้อครับได้ยกหนูได้หลายตัวสูงผมอยากให้ได้หลายผมบ่อยากให้ได้น้อย ให้มันได้หลาย
เอ้ยที่บ่ได้กิน
ผมว่าอยากให้มันได้หลายเห็นหมด มันก็กัดเขาผมก็รอคนเดียวเนาะ จักมันน้อยจักมันใหญ่ นี่ครับมื้อนี้ผมก็ดิขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อครับอาจารย์ลงเพิ่นก็มากับทีมงานเพิ่น ก็ขอเพิ่นโชคเพิ่นชัย มีนกมีหนูแต่เบิ่งนี่เรามีแต่บักรุ่นค่าแข่งเนาะ
บ่ดี
ก็ขอให้เพิ่น กลับบ้านกับซองตลอดปลอดภัยเด้อครับสำหรับคลิปนี้ผมก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่น้องเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ